สวัสดีครับ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคาร เดือน สาม ปีกุน ก่อนจะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทิน หนึ่งร้อย ปี ท่านใดไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน สาม ปีกุน เป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่อนน้อมถ่อมตน จะอยู่กับความผาสุก การสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ทรัพย์จะได้มาจากการมีโชคมีลาภ การมีชื่อเสียง หรือการมีโอกาสดีๆมาให้ฉวย เรื่องของคู่ครอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เลือกให้ดี เพราะมีเกณฑ์เลือกแล้วจะไม่ได้ดั่งใจ อยู่นานไปจะไม่สนุก สิ่งที่ต้องระวัง มิตรหรือคนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นอุปสรรค โชคร้ายจะเข้ามาจู่โจมแบบไม่ทันคาดคิด ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตต้องระวังให้ดี คืออยู่ในช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สิบสามถึงสิบสี่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สามสิบสองถึงสามสิบสาม สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบถึงแปดสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบ หก ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข ไม่หยุดไม่แสวงหา สักแต่ว่ารู้แล้วจะพ้นจากกองทุกข์ เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหกมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ